มื้อนี้ยำเด้อพี่น้องยำแหนมหมูใส่หน่อไม้ดอง ห่อกินคือเมียงเลย เต็มปากเต็มคำพี่น้องนี่ ห่อเรื่องนี้เลยพี่น้องห่อเข้าไป อืม อืม พี่น้อง อืม